สำคัญด้วยประโยคว่าข้าพเจ้าจะพัฒนาสืบสานต่อยอดนะคะจากสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดำรงอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะดังนั้นเมื่อเราเป็นชาวพุทธนะคะมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั้นก็ต้องมีการพัฒนาสืบสานต่อยอดซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมในการพัฒนาสืบสานต่อยอดให้พุทธศาสนาของเรานั้นอยู่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะสืบต่อไปไม่ให้หายไปตามกาลเวลายิ่งแต่ในยุคปัจจุบันตามที่เราเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะได้เห็นข่าวคราวที่ไม่เป็นอันพึงประสงค์แต่ถ้าเราได้ศึกษา อย่าง มีสติและเสพข่าวอย่างเป็นผู้มีปัญญาเราจะทราบได้ทันทีเลยว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเพียงปัจเจกบุคคลเท่านั้นนะคะเป็นปัจเจกบุคคลที่ได้กระทำขึ้นมาเป็นเฉพาะส่วนเฉพาะบุคคลนะคะก็ยังมีทั้งคนดี ก็มีอยู่ในสังคมโดยมากคนไม่ดีก็มีอยู่ในสังคมโดยมากเช่นกันดังนั้นถ้าเราทุกท่านที่มาวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้เป็นคนดีทั้งหมด นับ หลายร้อยชีวิตนับพันชีวิตก็ถือว่ายังเป็นส่วนหนึ่งในกลไกของประเทศไทยที่ยังมีคนดีถึง 1,000 คนยังมีพระสงฆ์ที่มารับสังฆทานที่มารับกฐินของเราเนี่ยถึงหลายร้อยรูปหลายร้อยวัดก็ยังมีพระดีอยู่อย่างมากมายเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเรา เสพข่าวด้วยสตินะคะศึกษาข่าวด้วยปัญญาเราก็จะวางใจอย่างเป็นกลางได้ดังนั้นในทางพุทธศาสนา นะคะจึง มีนโยบายว่าถ้าเรามีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าการที่เราทำอะไรทุกอย่างเราก็ทำเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาเราสืบสานพัฒนาต่อยอดในศาสนาของพระองค์โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ท่านอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยนะคะท่านสละนะคะท่านสละบ้านสละเรือน จากฆราวาสญาติโยมมาเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะคะจากที่ท่านเคยทำงานได้ท่านก็ไม่ทำงานจากที่ท่านเคยมีครอบครัวท่านก็ทิ้งครอบครัวอันเป็นที่รักของท่านเพื่อที่จะมาสืบสานพัฒนาต่อยอดพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้7วันก็ยังดี10วันก็ยังดี1เดือนก็ยังดี3เดือนก็ยังดีเราคิดเอาเถิดว่าถ้าพวกเราไม่มีพระสงฆ์ ถ้าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีพระบวชเลยไม่มีพระสงฆ์องค์เณรไม่มีคุณแม่ชีโกนหัวเห็นใส่ชุดขาวๆเดินเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่เนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยจะหยาบโลนขนาดไหน จะรู้สึกว่า พวกเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาได้เห็นพระเดินไปเดินมานี่ก็ถือว่าเป็นบุญตาอย่างยิ่ง เห็นคุณแม่ชีเห็นคนถือศีล คนถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยใส่ชุดขาวเดินไปตามตลาดเดินไปที่ไหนก็ตาม อย่างน้อยสิ่งที่เราได้เห็นนั่นก็คือว่าอ๋อคนกลุ่มนั้นเขา ไปศึกษาคำสอนของพุทธเจ้า เขาไปทำความดี เขาไปสร้างกุศล นะคะในพุทธสถานก็อนุโมทนาสาธุการเห็นไหมคะบุญก็เกิดขึ้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือมงคลชีวิตที่เราได้เห็นว่าโอ้พระสงฆ์องค์เจ้าเรายังเห็นเดิน ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยของเราไม่มีพระแล้วเอาสมมติว่าพระนี่เข้าไปอยู่ในเมืองหลวงหมดเลย มีอยู่ทั้งหมด 100,000 รูป แล้วทั้งหมดในปริมณฑลนั้น ไม่มีพระสงฆ์องค์เณรเลย วัดก็ปล่อยให้ร้างหมดเนี่ย เราก็คิดดูกันว่า วิถีชีวิตของชาวพุทธชาวธรรมชาวไทยของเราเนี่ยจะยังอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยู่หรือไม่อย่างไร ดังนั้นการที่เราได้เห็นพระสงฆ์องค์เณรเนี่ยถือว่าเป็นบุญตาเย็นตาเย็นใจ เพราะว่าท่านเหล่านั้นยัง สวมใส่ผ้ากสาวพัสของพระพุทธเจ้า เรายังเห็นความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เรายังเห็นความรุ่งโรจน์ของพระพุทธศาสนา เรายังเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ได้มาบวชอุทิศตนไว้ในพระพุทธศาสนาและก็สืบทอด พระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ดังนั้นนะคะตามที่เราได้เห็นวัดต่างๆได้มารับจตุปัจจัยไทยธรรมเนี่ยถือว่าเราได้ส่งเสริมนะคะเราได้สนับสนุนและเราได้เกื้อกูลให้ท่านเหล่านั้นมีกำลังใจได้อยู่ต่อไปในการที่จะเผยแผ่พระศาสนาของพระพุทธเจ้าให้ดำรงอยู่ได้ ดังนั้นในสมัยพุทธกาลนะคะไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปอยู่ในป่า พระอานนท์พระอรหันต์ไปอยู่ในป่าแล้วนะคะก็จะไปบิณฑบาตตามชนบทต่างๆที่เราได้เห็นนั้นเราเห็นว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนั้นมีแต่ระดับอภิมหาเศรษฐีอนาพิตกะเศรษฐีแม่นางวิสาขาที่มี ความร่ำรวยถึง40โกฏ80โกฏ90โกฏได้เชื้อเชิญพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นไปขบไปฉันในคฤหาสน์ของตน บางวันก็เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ บางวันก็เป็นคฤหบดี บางวันก็เป็นเสนาอำมาตย์ มีแต่ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองที่ช่วงชิงกันสร้างบุญกุศลกันในสมัยพุทธกาล แม้แต่พระพุทธเจ้าจะไปอยู่ในป่าในเขาอย่างใดก็ตาม ก็ยังมีหมู่เทวดานำโดยองค์พระอินทร์พระพรหมเนี่ยท้าวจตุโลกบาลเนี่ยก็ยังเข้าไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ดังนั้นพุทธศาสนาของเราเนี่ยอยู่ได้ด้วย พุทธบริษัทอยู่ได้ด้วยอุบาสกอุบาสิกาอยู่ได้ด้วยกำลังของพระมหากษัตริย์ถ้าพระมหากษัตริย์ชาติไทยเราไม่สนับสนุนพระพุทธศาสนา ไม่ศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธศาสนาอันนี้ขอพูดตามตรงเลยว่าอยู่ยากนะคะพุทธศาสนาของเราเนี่ยจะอยู่เหมือนรอวันที่จะดับศูนย์รอวันที่จะตายลงไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะไม่มีกำลังนะคะไม่มีกำลังของผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำจูส่งเสริมแต่พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้รับการเชิดชูตั้งแต่บรรพกษัตริย์ตั้งแต่สุโขทัยสมัยทวารวดีสมัยสุโขทัยสมัยศรีสัชนาลัยสมัยอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลายสมัยกรุงธนบุรีจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระเจ้าแผ่นดินนับถือพระพุทธศาสนาทุกพระองค์ เป็นพุทธมามกะแสดงตนเป็นพุทธมามกะทุกพระองค์แล้วก็เมื่อต่อสู้ดิ้นรนจนได้แผ่นดินมาก็ส่งเสริมหน่อพุทธางกูรก็คือพระพุทธศาสนานั้นให้เป็นศาสนาประจำ พระมหากษัตริย์ด้วยนั่นเอง ค่ะขอประชาสัมพันธ์มีรถค่ะมีรถเลขทะเบียน2813กค2813นะคะที่ท่านได้สตาร์ทรถเอาไว้แล้วแล้วก็หาเจ้าของไม่เจอเลยนะคะแล้วทีนี้คุณแม่ชีที่ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นนะบอกว่าโอ้ยเวียนหัวจังเลยเหม็นน้ำมันนะคะขอความกรุณานะคะท่านเจ้าของรถได้ ติดเครื่องด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเลื่อนรถก็ได้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ทางกองอำนวยการทางนั้นจะรับน้ำชากาแฟหรือเปล่าคะเห็นมองมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อ๋อไม่นะคะ